Drink some water, reload your
กูไปช่วยเอเหรอ
เละเปล่าเละเปล่าใจเย็นใจเย็น
mags, and let's get back out there.
Need a drop.
เมื่อกี้มีเฮียเทคตัวหนึ่งอะนะอืมจะเป็นพรเหลือสองสามตัวทีมแม่ง โหตะกี้ถ้ากูรู้มีเทคตรงนั้นน่าไม่ได้
เบอร์กูออฟอ่ะ
เฮ้ยน่าจะค่อนข้างมั่นใจนะออฟกับตัวเอง
Together.
มั่งแปะ
แต่มันออฟพุกา
Sure, sure. Think eh.
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
Smoke's down.
เอ้หายหมด
Joke's over!
ทีมกู
You're dead!
น็อปอันตินะปัง หมดแล้วมั้ง
มันตีหายแล้ว
Spike planted.
Got him. Out! Three for me.
Uh, one low, one low, chamber low, chamber low.
Here comes the party!
One enemy remaining.
Stim beacon here.
I don't know. Uh.
ลองไหน
Nice.
เย็ดเคเพื่อนกูเอาให้
What
อืมก็เพื่อนกูเอาให้
กูยิงได้ไง
กูเห็นมึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะสามอันเตะ
ไอ้เหี้ย
Ace.
สี่
กูยิงเขาได้ยัง